พวกเฮายินดีที่เจ้าสุผู้สุคนมาเยี่ยมยาม เว้ากันซื่อๆมาเมืองอุบล เบิ่งของเก่าของงามต้องที่พิพิธภัณฑ์ โตตึกก็งามแท้ เจ้าคนงามเว้าให้ฟังโลดเด้อ
ยินดีค่ะ อาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี เป็นอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และได้ขึ้นทะเบียนกำหนดเขตโบราณสถานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
หนึ่งในแผ่นดินเด้อ
อาคารหลังนี้สร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เดิมเป็นศาลากลางจังหวัดหลังแรกของเมืองอุบล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบกรรมสิทธิ์ให้กรมศิลปากร เพื่อจัดทำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ตอนย่างของพิพิธภัณฑ์มาตรงซุ้มประตู เจ้าคงสิเห็นตราครุฑกับปูนปั้นคำว่าศาลากลางจังหวัด
ที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ก็มีความเป็นมาน่าสนใจค่ะ หม่อมเจียงคำในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ได้บริจาคที่ดินมรดกให้แก่ทางราชการ เพื่อเป็นการสาธารณประโยชน์
เพิ่นบริจาคหลายแปลงด้วยครับอย่างเช่น ที่ดินสร้างศาลแขวงศาลจังหวัด ที่ว่าการอำเภอเมืองศาลากลางจังหวัด โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์กับไห้น้ำเด้อ
ปัจจุบันพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี เก็บรักษาโบราณวัตถุสำคัญของทั้งเมืองอุบล และแหล่งโบราณคดีอื่นๆ ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงชีมูล เราจัดแสดงโบราณวัตถุควบคู่กับนิทรรศการ เพื่อผู้ชมจะได้เพลิดเพลินในการเรียนรู้
บอนที่เข้าอยู่กันนี่เป็นห้องบรรยายสรุป ถัดไปเข้าแบ่งห้องจัดแสดงตามลำดับเวลา ย้อนอดีตตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายพันปี เริ่มจากห้องนี้ครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนเว้าถึงเมือง สมัยหิน สมัยโลหะ และห้องภาชนะดินเผา อย่าพลาดส้มเครื่องใส่สำริดกับภาชนะดินเผาหม้อที่เคยใส่กระดูกเด้อครับ ถัดไป ส่วนจัดแสดงยุคประวัติศาสตร์เริ่มแรก แบ่งเป็นห้องวัฒนธรรมทวารวดี ห้องวัฒนธรรมลพบุรี สมัยก่อนเมืองพระนคร และองค์นี้ครับข้าเจ้าเอิญอัฐนารีสวน เทวรูปอัฐนารีสวนองค์นี้พ่ออยู่ในเมืองอุบล สมบูรณ์ที่สุด อายุเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นรูปพระศิวะกับพระอุมาร่วมอยู่ในองค์เดียวกัน ถัดมาเป็นห้องวัฒนธรรมลพบุรี สมัยเมืองพระนคร เขามีชิ้นส่วนของศาสนสถานในศาสนาฮินดูยุคแรกๆ พระพิฆเนศหินทรายองค์นี้ อายุพุทธศตวรรษที่สิบห้าก็ราวพันปีแล้วครับ จากนั้นเป็นห้องจัดแสดงโบราณวัตถุเนื่องในพระพุทธศาสนา มีทั้งพระพุทธรูปศิลปะท้องถิ่นและเครื่องใช้ทางพระพุทธศาสนา อย่างห้างหดหรือห้างน้ำที่ใช้เวลาหดน้ำสรงน้ำพระตามธรรมเนียมอีสานครับ ห้องท้ายๆนี้จะแสดงเกี่ยวกับภูมิปัญญาของบรรพชนอีสาน งานประณีตศิลป์โดยเฉพาะผ้าทอเมืองอุบล ซึ่งฝีมือเรื่องเรื่องงดงามมาตั้งแต่โดนแล้วครับ พวกเฮาหวังว่าการมาเบิงพิพิธภัณฑ์ในเทื่อนี้ทุกท่านสิมีความสุขและได้รับความรู้ม่วนซื่นกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ